สวัสดีค่ะ
พวกเรานิสิตสาขาวิชาภูมิสารสนเทศศาสตร์
คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
มหาวิทยาลัยพะเยา
นักภูมิศาสตร์หรือนักภูมิสารสนเทศจะเปรียบตัวเองเสมือนว่าเป็นเป็ดเทศนะคะ ก็คือจะวิ่งก็ได้ จะบินก็ได้ หรือจะว่ายน้ำก็ได้ค่ะ ดังนั้นนักภูมิสารสนเทศ จะสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกอย่าง และมันจะเป็นโอกาสดีมากนะคะ ถ้าหากเราชอบและเลือกที่จะเรียนภูมิสารสนเทศศาสตร์ มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับน้องๆที่จะเลือกโควต้าและแอดมิชชั่นในปีนี้ค่ะ